สวัสดีทุกท่านข้าพเจ้ากทงไซปริษาทเพ็ญมังลาวัาานนี้เป็นวันอาทิตย์พอดีเนาะผู้คนกําลังพักผ่อนกันมากมายแต่ว่าตัวข้าพเจ้ากําลังไปส่งสบู่เวันนี้ไปส่งสบู่จุดสองจุดเนาะไปส่งให้ครับส่วนใหญจะเป็นตัวแทนจำหน่ายนะคนเก่าเนาะสาั่งของมาขายซ้ๆสัๆบางคนกบบแบบเขาไปแนะน้ำเนาะมีสมาชิกใหม่เข้ามาสิเขาก็เอาสบู่ไปหายสมาชิกใหม่บางคนกันแบบ ตัวเองยังประันครบ v i p เนาะประันครบตำแหน่ง v p สำหรับตัวแทนตําำแหน่งตัวแทนจำหน่ายของตัวเองกาซาซ้มคะแนนให้ตัวเองครบหลากหลายมาคนก็ครบแล้วแต่ว่ามีลูกค้าซื้อตลอด,ดสิเป็นลูกค้าค้าจอดน,นะที่ว่าเขาบริเป็นตัวแทนจำหน่ายก็เป็นลูกค้าค้าจอนนะค้าประจำนี่สินะเขาเจอกับซื้อนะครับไปขายอยู่ตลอดเวลาอันนี้คือสุดยอดเลยนะเป็นจุดที่ดีแลวกาโชคดีมากๆของบนะีโฟมีเนาะ เสรมจมณีก็คือเทาไหร่เตรียมตัวเดินทางเตรียมตัวเดินทางไปส่งสบู่กันเนาะอยู่สองชุดสามชุดเดนเมื่อกันนัดคุยกับตัวแทนจำหน่ายอีกก็คืออีกสองชุดเนาั่นเองแต่ว่าเป็นวันอาทิตย์ที่แบบเปิดพรอดีมากเลยตื่นมากก็ถือว่าหาักงานทันทีเนาะโอเคเทาก็ร่จะออกเดินทางไปบริษัทขนส่งทีนี้เทาก็ร่จะคุยกันไปนั่งเนาะสำหรับ ม่อคืนนี้คุยละข่างไปนะเชื่อว่าคุยเมื่ขึ้นนี้ก็การ์ีบอกคอยชัดเจนไปได้นะเพราะว่าอินเทอร์เน็ตก็บรยจากดีเนี่ยมาขึ้นนี้เน,ไไนะะาะมาันนี้ถือว่าอินเทอร์เน็ตดีมากเลยสั้นงานจำก็เลยคุยกันบอกถึงเนาะสำหรับผู้ที่สนใจอยากเป็นตัวแทนจำหน่ายของบีฟมี่เนี่จะเริ่มต้นจังไดให,หลายคนถามเนาะเริ่มต้นจังใดเนาะเริ่มต้นยี่สองแบบสองแบบ แบบที่หนึ่งก็คือถาเจ้าถาว่าตัวถัดเนี่ยสเสีดลองเบิงเนาะแบบที่สองก็คือเสียดเป็นจริงเป็นจังเนาะสีลุยเลยแหละครับให้บริษัทพาดุยพาเห็ดมันมีสองแบบหนึ่งเห็ดเองลองเบิงคอยไปคอยมาคอยเผิ่มไปเธอเล็กเธอหน่อยนี่แบบที่หนึ่งแบบที่สองแมนเขาสีเรลือบเดยวกะ,ะลุยไปทํากันเลยเสื้อมันแหละบริวารไร้คตนี่ที่เขาเหลือมเลยเขาจะเฮ็ดงานกับขาบไจ้ามาอยู่หลายปีมาแล้วนี่หัวเขาสิดทางใน เส้นทางในเข้ากับเส้นเหลือมเรื่อยๆ,ๆเลยนะเนาะโอเคสองแบบแบบที่หนึ่งเห็ดล่องเบิงแบบที่สองคือเห็ดลุยเรื่อยจริงๆอย่างๆน้นกันแบบล่องเบิงท็ใใดจังไดแบบล่องเบิในใแบบงนี่แม่นให้ท่านเ,าเปิดบินสมัครสมาชิกหาลอยบาทเนาะบอกเป็นเงินบาทเพราะว่าคลิปนี้ทั้งพี่น้องฟังไทยและฟังลาฟังไปนน้ำกันก็ <c oughs> คือสมัครหาลอยบาทได้ทันเฉลยสบูไปราคาก่อนละหนึ่งอยหาสิบบาทนี่อยู่หาก่อน เนาะก็คือท่านสมาระหลายบาทกระเท่าก็ว่าท่านซื้อสกูก่อนละหนึ่งอยนั่นแหละเราเป็นราคาทรงเลยทีเดียวท่านก็ไปขายเอาหรือไปใส่ทดลองอล้วแต่ท่านอันนี้คือเห็ดลองเบิงลง้างกี่อรท่านก็คอยซื้อไปขายไปซื้อไปขายไปเนาะสะสมแต้มสะสมพีวีสะสมคะแนนมันเพื่อเห็ดตัวท่านเป็นตำแหน่งตัวท่านจาหน่ายเพราะว่า ตำแหน่งตัวท่านจำนายจะมีอยู่สองตำแหน่งลักๆเนาะที่จะให้เงินเข่ากระเป๋าของท่านก็คือตำแหน่งไดมอนด์กับตำแหน่ง VIP มีสองตำแหน่งตำแหน่งไดมอนด์นี่ก็คือตัวท่านเองต้องมีคุณสมบัติก็คือมีคะแนนวนตัวให้ครบ3า0รอคะแนนเนานะครั้งเดียวตลอดจีบเนาะถ้าว่าจะเป็นไดมอนด์ก็ต้องซื้อใส่อีกได้ระคัสตรงนี้บริษัทผมมีฮัร์ทานยอดว่า เดือนนี่ต้องหักสัน้นเนาะถ้าได้เดือนหน้าต้องหักสัน้นเนาะถ้าได้บ่มีเนาะคือเขาครบแล้วครบเลยเลื่องนนหนากระเฮ็ดเอาเงินไปสามธุรกิจไปขายเอากำไรแต่ก็เอาเงินค้ากระตลาดในระบบแพนกนรารตลาดของบริษัทไปนี่สินะอันนี้คือได300นน้หมดสามลอยคะแนนแต่ตอนที่ซ้อมเป็นตำแหน่ง VIP VIP นี่แมนให้ตัวเองมีคุณนะสมบัติก็คือหาลอยคะแนนเรียกว่าตำแหน่ง VIP เนาะให้ตัวเองมีหาลอยคะแนนนี่เป็น VIP แวันนี้หารอยคะแนนนี้พี่จะเสร็จป็นหารอยคะแนนเขาก็ซื้อใส่ขาไซเด็ดแหละเพราะว่าเขาเป็นธุรกิจขาทรงเลยขาปีเขากับมีการเธุรกิจการขาขาการขายธุรกิจันกระเดขางมีการขาขายธุรกิจมันก็เดินไปข้างหน้าถ้าผมมีการขาขายมันก็สิมีเงินได้จ่างไดจนก็เป็นไปไม่ได้เนาะหารอยคะแนนคือการซื้อสินค้าสบูบบีโฟมี่แหละขายใส่ราคาจะคของสะสมไปจากเดือนจากวันจากปีก็บบเป็นียังเนาะบมีกำหนดอยู่เวลาหลังจากมีหารอยคะแนนแล้วเดี๋ยวขจบ ในคือ V A P ในคำถามอ่ะไดมอนด์ก็ V A P นี่มันแตกต่างกันอย่างไรและมีผลได้หับแตกต่างกันบอแน่นอนอยู่แล้วเนาะไดมอนด์นี่จะมีได้หับก็คือจะได้เพียงแต่เงินเขากระเป๋าท่านก็ซือหนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของค่ากระตลาดคือค่าคะแนนที่ลูกค้าถ่านซื้อหรืลูกผสมมาสิของถ่านซื้อเนาะก็คือถ้ามาสิของถ่านซื้อ จักคะแนนกรตามเนาะบริษัทจะเอาตัวเหรคะแนนที่เขาสื่อไนดะ้มาคูณเป็นเงินเขากระเป๋าทัน1น0ะหน่งอยเนต์เนาะใจทุกๆคนพูดจะยังว่าลงหลอบพูดนีพูดนาใจเงินลงหลอพูดหนีพูดหนานลลหนายเงินสินะนี่คือไดมอนด์จะได้150%่ส่วนวีเพีนี่วีนี่จะได้ก็คือ1ก็คือได้150%่ือกันก็คือสุดหนึ่งด้วยว่าคะแนนได้ก็ตามมาคูณหน100ึยหเหมือนกันแต่มีความแตกต่างเพิ่มเติมก็มคือ VIP จะได เก็บคะนนแนนไต่องค์กรทั้งหมดโดยของลูกค้าทั้งหมดของทันที่มีการสื่อขายในแต่ละวันแต่ละอาทิตย์แต่ละเดือนนะมารวมกันขึ้นมาแล้วทานได้ไปเที่ยวต่างประเทศฟรีเนาะบมมีกําหนดในระยะเวลาเก็บไปเรื่อยคะแนนถึงตอนใดก็ไปฟรีตอนนั้นเอาไงซะตามบริษททันเป็นตาแหน่ง V.I.P ตัวแทนจน่าย V.I.P ของ b i g f o ฟร์เมนี่เนาะทันส,มสามารถสื่อขายกับทีมงานส้างทีมงานขายหรือว่าหาลูกค,ค้าต่ตากระเนาะ ทุกๆการซื้อขายนี่ยกำไรท่านได้อยู่แล้วแล้วก็ได้เงินอยู่แล้วหลายห้าสิบเปอร์เซ็นต์ยังบูพ่ออีกเนาะตัวท่านก็ยังสามารถเก็บเอาคะแนนทั้งหมดอยู่ใต้องค์กรทั้งหมดเนี่ยให้ตัวท่านไปเที่ยวต่างประเทศฟรีฉะนั้นตามได้ที่ท่านเฮ็ดขยายหรือว,ว่าเป็นตัวแทนของบีโฟมีนี่เป็นฟีพี่เนี่ยทันจะได้ไปเที่ยวต่างประเทศฟรีตลอดไปขอที่ท่านยังอยู่แล,แล้วก็เก็บคะแนนไปเรื่อยๆคะแนนนี่ก็มาจากหนึ่งจยากจะของเองขายเองก็ได้สองก็คือ จากทีมงานขายรวมกันได้หมดเลยแต่ว่าตัวเขาจะเป็น V.I.P. เนาะและขอต่อมา V.I.P. จะได้เพิ่มเติมก็คือนอกจากจะได้ไปเที่ยวตามประเทศฟรีแล้วเนาะยังเอาคะแนนเก่าเนี่ยมัลเลกเป็นรางวัลสินปีเนาะแต่ละปีเนาะภป็นในเดือนท่านว่าคือจะมีรางวัลให้ทันมาเลกก็คือจะเป็นโทรศัพท์มือถือเป็นโน้ตบุ๊กเป็นแท็บเล็ตเป็นรถจักรรถมอเตอร์ไซค์เป็นสอยข้อต้องคํานักดึงบาทเป็นสินค้าฟรี ต่างๆเนาะอันนี้แม่นจะพิผนที่ VIP จะได้เนาะอันนั้นอันนี้สรุปเลยว่าเริ่มต้นสมัครมาแล้วสะสมคะแนนตัวเองบัดน,นี้สมัครมาหาลอยไาแล้วท่านสะสมคะแนนจะคข้องนี่เป็นเดมอนและ v i p 2ตัวอ,อันนี้คือบอกถึงวงมาถาเขาอยากเรื่มแบบสะสมไปเถอะหน่อยก็ได้บ,บป็ไปยังเนาะหรือแบบที่2บน,นี้ท่านอยากมาฉัานชิลุยเลยเฮ็ดจริงเฮ็ดจังเลยเฮ็ดจะได้เอาไงท่านมาปรับเนาะท่านกระซือสินค้าเป็นสุดขายเลยบ่ต้องสมัครมหาลอยบาทสมัครฟรี ท่านสื่อเป็นสุดขายเลยอย่างน่อยหนึ่งสุดลอยข,ขึ้นไปเนาะหนึ่งสุดนี่เมมเบอร์ Member, มันจะมีสุดธรรมดากับสุดพิเศษสุดธรรมดานี่ก็คือจ่ายเพียงแต่2,000บาททันได้สบู่อยู่เศร้าแถม10คือได้30ก่อนได้เศร้าแถม10คือ30ก่อนอันนี้2 0 0 0บาทหรือว่าจะได้สุด Member, เมมเบอร์แบบพิเศษก็คือจ่าย2,500บาทได้สบู่้าแถม้า ตัวนี้คุ้มกลัวเนาะอันนี้เป็นสุดข้ายดีสุดพิเศษจะมาเป็นโปรเนาะโปรโนี่เดือนนึงมากพเกินนึงคืออาเสียนะเท่ากับสื่อตามนัน้นแต่ท้าวมามีโปรพอช่วงนี่ถ้ามีโปรเขาก็สื่อสุดพิเศษไปเนาะอันนี้คือจุดดีของโระบบเขานะถ้าน,น,นันเลือกสมัครมาแล้วสะสมกับแบบสื่อเป็นสุดค้ายเลยสีเดือนไปน้ำกันเลยเด้ปะชี้เดือนไปน้ำกันเลยแล้วก๊ะสื่อเป็นสุดเลยลุยไปน้ำกันลือลือสื่อแบบเอ่อ ซื้อแบบไดมอนด์หรือ V.I.P. เลยก็ได้แล้วแต่เฮาเนาะซื้อแบบโคชิตาชัยไดมอนด์เลยก็ซื้อเลยไดมอนด์ Diamond ก็คือ300คะแนนซื้อไปโหลดแล้วก็เป็นสมาชซีฟรีก็เริ่มเฮ็ดธุรกิจไปเลยหรือว่าสิเป็น V.I.P. เลย500คะแนนก็ลุยเลยอันนี้ง่ายๆเนาะโอเคสรุปง่ายๆเท่านั้นแหละเริ่มข้อ1ก็คือเล่าเบิ่งก่อนสมาชิาหลายบาทสั้นๆไป2ก็คือซื้อตำแหน่งนั้นเลยลุยเลยขายเลยได้เงินเลยเก็บคะแนนเลยเที่ยวเลยก็ได้เนาะอันนี้คือระบบเฮาคือประมาณนั้นแจ้งให้ทุกท่านฟังเนาะ บอกเขาจะมาได้กับทมเพิ่มเติมตอนนี้ฮอดนั่นบอลเขาสิฝากสินค้าไปให้ที่มัดนั่นแหละเราตอนนี้ก็คือว่าเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปคลิปนี้ไป